ถ้าใครด่วนจะต้องใช้อะนะ คือถ้าจะขาดวันนี้จะโดนปรับเนี่ยแนะนำให้ไปที่อิมพีเรียล
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งพยายามชี้แจงและอธิบายสาเหตุที่ยังไม่สามารถให้บริการงานตรวจคนเข้าเมืองแก่ประชาชนที่มาติดต่อขอรับบริการที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารบี โดยบอกให้ประชาชนไปรับบริการที่ห้าง Imperial World สาขาลาดพร้าวแทน เนื่องจากระบบออนไลน์ยังไม่สามารถใช้งานได้ เพราะผู้ชุมนุมกปปส.ได้ทำลายระบบคอมพิวเตอร์ถอดฮาร์ดดิสก์และ ซี พี ยู ไป ตลอดระยะเวลา เก้า วันที่ถูกใช้เป็นสถานที่ชุมนุมของกปปส.เพื่อขับไล่รัฐบาล ได้สร้างความเสียหายให้กับหลายหน่วยงานราชการในอาคารแห่งนี้ ตู้เซฟการเงินของตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามของผู้ชุมนุมที่งัดแงะเอาทรัพย์สิน ไม่ต่างจากสภาพในสำนักงานที่ผู้ชุมนุมได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้ดูต่างหน้า
ในเบื้องต้นที่ผมสำรวจเนี่ย สิ่งแรกเองพื้นที่ของเราเองเนี่ยก็เป็นพื้นที่เขตหวงห้ามอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ สามารถเข้ามาได้เพราะมีการล็อกมีการจะต้องสแกนลายนิ้วมือเพื่อ identify ตัวเองถึงสามารถเข้ามาทำงานได้นะครับ ก็ส่วนหนึ่งผมมองในเบื้องต้นคือการบุกรุกสถานที่ราชการนะครับ คราวนี้สิ่งของที่หายไปต่างๆเนี่ยก็ดูเรื่องของคงเป็นเรื่องของการลักทรัพย์นะครับก็ต้องแยกอยู่ว่าเป็นของหลวงหรือว่าของส่วนตัว
กระจกทางเข้าอาคารฝั่งทิศใต้ชั้นสอง นอกจากกล้องวงจรปิดรอบอาคารที่ถูกทำลาย ก็เป็นอีกหนึ่งร่องรอยจากผู้ชุมนุม ซึ่งเป็นทรัพย์สินของบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด ผู้บริหารจัดการโครงการและบริหารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ขณะเดียวกัน พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง ได้ตั้งโต๊ะรับบริการรับแจ้งความร้องทุกข์จาก ยี่สิบเก้า หน่วยงานภาครัฐที่อยู่ในอาคารแห่งนี้
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย ห้องเทคโนโลยีของเราซึ่งคุมระบบเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเนี่ยฮะก็ถูกทำลายนะครับถูกถอดฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดเลยนะครับ โน้ตบุ๊กอะไรต่างๆที่ของของหลวงเองนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเนี่ยก็ถูก นำออกไปนะครับนำออกไป ตรงนี้หลังจากที่ผมเข้ามาวันที่เก้าแล้วเนี่ย ก็สำรวจระบบตรวจสอบระบบอยู่อยู่ระหว่างการตรวจสอบระบบซึ่งมีความเสียหายยังไม่สามารถใช้การได้นะครับก็เลยยังให้เจ้าที่ที่หลังจากที่ผู้ชุมนุมเข้ามา ใช้ตรงนี้เป็นที่ทำการนะครับก็ไปเปิดบริการที่ศูนย์อิมพีเรียลลาดพร้าวก็ยังให้บริการตรงนั้นอยู่
ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งยืนยันว่าแม้จะมีความเสียหายต่อระบบงานให้บริการที่อาจติดขัดทำให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกแต่ไม่กระทบกับข้อมูลความมั่นคงเพราะได้ backup ไว้ก่อนที่ผู้ชุมนุมจะบุกยึดศูนย์ราชการ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งสะท้อนถึงความเสียหายของระบบราชการที่ต้องหยุดชะงักในการให้บริการประชาชนเมื่อถูกผู้ชุมนุมบุกยึดเพื่อใช้เป็นสถานที่ต่อรองทางการเมือง และยังส่งผลกระทบต่องบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นภาษีของประชาชนทุกคนในชาติที่ต้องจ่ายในการปรับปรุงและซ่อมแซมสถานที่ราชการหลังการชุมนุม